สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ วันนี้ส พาโชคกับมาที่ลานถ้ำปู่นาคครับพี่น้องครับก็พอดีมานี้ ก็มาเห็นเจ้ตู่เพิ่นอยู่นี่พอดีครับพี่น้องครับ เจ้ตู่เพิ่นก็มีแนวทางครับ มีแนวทางที่สิบอก เอฟ ซี คือกันครับจังไดพี่น้องก็ตามส พาโชคมาครับเดี๋ยวสิพาไปคุยกับเจ้ตู่เพิ่นเบิ่งครับพี่น้องครับ
อยู่ดอกตี้ตอนปิดแม่นบ่
สวัสดีค่ะเจตู่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คือสิว่าปิด หวัดดีค่ะ จ้าหวัดดีค่ะเจ๊ตู่ค่ะ
ค่ะกดแล้วค่ะ
จ้าหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คนพระรวยประทันหมู่สัม
อ่า อ่าหวัดดีเด้อจ้าเด้อเอฟซีทุกท่าน
ท่านเป็นหยังสิบ่ท่าน
อีหยังก่อว่าจังก่อเอาไปนะ
เหยียบเถือก
เหยียบเถือกบ่
เออ
โอ้นางเหยียบเถือกแม่รัดมานี่นางเหยียบเถือก
เออ ค่ะได้ยินข่าวว่า เจ้ตู่เพิ่นกะเมื่อคืนนี้
จ้า
วันพระไปสวดมนต์น้ำปูแม่นบ่จ้า
ไปสวดมนต์น้ำปูจ้าแต่ว่าก็อยู่ในเหตุการณ์ก็มีแม่ครู่มี เบิกทรัพย์มีพรพารวยมีหลายหลายคนอยู่
หลายช่องอยู่แม่นบ่ค่ะ
จ้า
เป็นเป็นหูเป็นตามันเถาะเป็นหูเป็นตาให้ปู่
มีหลาย จ้าแต่ว่าตอนปูเพิ่นมานั่นเขาก็บ่ได้ทายถ้ำเนาะจ้าเนาะ
อืม
จ้าตอนปูเพิ่นมานั่นแต่ว่าก็อยากให้ เอฟ ซี อั่น ฟังเอาคำเว้าของเพิ่นนำคือว่า
อืม
เพิ่นนั่นตอนที่เพิ่นมาที่แรกน่ะเพิ่นว่าเพิ่นดีใจหลายได้มาแต่เพิ่นก็มาตั้งแต่ตอนสวดมนต์อยู่พุ่นดอก
อืม
ปู่ก็ขอเพิ่นไว้ ก็เห็นเพิ่นลูบน้ำหนาน้ำตาน้ำหยังอยู่ก็คิดอยู่เว้ากับแม่ครู่อยู่ว่าอั่นปู่มาแล้วดิเนาะแม่ว่า เพิ่นก็ว่าปู่มาแล้วปู่แล้วก็ขอไว้ ว่าให้สวดมนต์แล้วสะก่อนจังซี่นะ
ค่ะ
บัดนี้กันเพิ่นก็เลยอั่นไปสู่ไปอั่นสุภาพรได้ไปจุดยาสูบให้ ปู่ว่าไปจุดยาสูบไว้ให้พ่อแล้วสูบยาทาว่าซั่นว่า กับสุภาพรไปจุดสามกอก ไปให้จุดให้สามกอก
ปูมาสูบยาแม่นบ่ค่ะ
สูบยาทาทาซ้ำเฮาสวดมนต์แล้วว่าซั่นว่า
อืม
บัดนี้ สวดมนต์แล้วบัดนี้จักแล้วอันนั่นกับมาเลยบัดนี้เพิ่นเลยว่าเพิ่นสูบยาบ่อิ่มเพิ่นว่าสามกอกบ่อิ่มเพิ่นว่า
อืม
สูบยาสามกอกบ่อิ่มบ่อิ่มบ่อิ่มว่าซั่นไปเอาให้พ่ออีกจักสองกอกเนี่ยเพิ่นเฮ็ดมือดิสูบยาสามกอกเพิ่นเฮ็ดทางนี้ดอกทางนี้สูบยาสามกอกพ่อกับบ่อิ่มว่าซั่นว่าเพิ่นเฮ็ดมือขึ้นนำนะ
อืม จ้า
บัดนี้เพิ่นก็เลยบอกว่าไปสูบเอาให้พ่อให้พ่ออีกจักสองกอกแน่จังซี่นะ
อืม
ก็พากันได้เขียนไว้อยู่เขียนไว้ บัดนี้ก็ พรพารวยก็เลยไปจุดให้อีก พรพารวยก็เลยไปอันจุดให้อีกสองกอก เพิ่นก็สิอิ่มอยู่ตัวเพิ่นจังค่อยบ่เว้าฮอด บัดนี้อัน
อืม
เพิ่นก็เว้าเลี้ยงอันนั่นเพิ่นนั่นล่ะอันนั่นเพิ่นก็เว้าให้ฟังแล้วล่ะเนาะ
ยังอันสิยกเสาเอกบ่จ้า
จ้าเว้าบ่เลี้ยงโตอันที่ปู่เราบอกนะ
ตัวเนี่ยอ๋อ
จ้าแล้วก็เว้าให้ เอฟ ซี ฟังแล้วล่ะ
จ้า
แต่ว่าอันตอนเพิ่นมาเพิ่นก็มาซ้ำนั่นล่ะ ที่ว่าอัน ก็เลยมาจับใจความเพิ่นเว้ากันนี่นะปรึกษากันซุ่มลูกศิษย์เนี่ยกับแม่ครู่นี่ปรึกษากันว่าเอา คำเว้าของพ่อเพิ่นก็เป็นตาจับใจความอยู่ดีเนาะว่าซั่นว่าเพิ่นก็บ่อยากหนีดิเพิ่นบ่อยากกลับ เพิ่นอยากอยู่ เพิ่นอยากอยู่เพิ่นอยากอยู่หัน
ค่ะ
กะคำเว้าของเพิ่นนี่ก็หนึ่งมันก็สองกอกกับสามกอกเนาะ
ค่ะ
บัดนี้เฮามายกเสาเอกเสาโทกับวันที่ยี่สิบสามนี่วันที่ยี่สิบสามนี่เว้ามาแต่โดนแล้ว
ค่ะ
เลขรถปูกับวันที่เออเลขรถปูกับยี่สิบสามอีก
ค่ะ
กับสองสามสามสองอีกสันเดก็เลยพากันมาจับใจคว่ำว่าสิพากันอักเอาแต่ซุ่มลูกศิษย์
อืม
ค่ำเนี่ย
จะอักเด้อ เอฟ ซี สิให้
เอากับแมนอยู่แต่ว่าก็เว้าไปหลายมันสิหลายโตอันนี้มันบ่แม่นเลข้ปูแต่ว่าซุ่มลูกศิษย์นี่กับแม่ครู่นี่ปรึกษากันซื่อๆว่า
โอ อันนี้ อืม ค่ะ
เฮาจับใจความปูเราเว้าตอนเรามา
อืม
แบบว่าอั่นปูนั่นเราบอกว่าอันอันหากะหาเก้าแม่นบ่ล่ะหาเก้าเก้าหาแม่นบ่แต่ว่าเฮาจับใจความคำเว้านี่ยาสองกอกกับยาสองกอกกับยาสามกอก
ค่ะ อืม
มันก็เลยมาจับใจความว่าเป็นสองสามสามสองนี่มีสิทธิ์บ่จังซี่นะ
ค่ะ
แม่ครู่เราเลยว่ามีสิทธิ์อยู่ดิอย่าถิ่มอย่าป่าเด้อเพราะว่า
อืม
ยกเสาเอกเสาโทกับวันที่ยี่สิบสาม
ค่ะ
บัดนี้เลขรถปูนั่นกะเลขรถปูกันสองสามหรือสามสองบัดนี้หมากับขวดรถเล่าอีกตั้งหากทั้งนาอีกนะ
นั่น
นั่นน่ะมันเข้ากันหมดสุย่างจังสี่นะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเว้ากันจังสี่นะก็เลยว่าห่วยมันบ่เป็นตาถิ่มบันไดตัวนี่
ค่ะ
เกี่ยวกับปูงวดก้อนนี่ก็ออกรถเก๋งเออรถอันอันรถนั่นแม่นบ่รถอัน
รถ ตู้
รถตู้
ค่ะ
บัดนี้รถคันคันนี้เพิ่นเอามาใหม่นี่นะเพิ่นได้มาใหม่นี่มากับมาขวดทั้งหน้าอีกจังสี่นะ
อืม
บัดนี้เลขรถกับมาสองสามอีกนะ
ค่ะ
ก็เลย
บวงสรวงกับวันที่ใดโอ้อัน
แล้วสิยกเสาเอก
อัน
ยกเสา
ยกเสาเอกเสาโทกับวันที่เศร้าสามอีก
ค่ะ
คือตรงกันจ้ะ
บัดนี้ปู่เพิ่นก็บอกว่าสูบยาสามกอกกับบ่อิ่มเอาอีกจักสองกอกแน่ลูกจังสี่นะ
ค่ะ
มันก็เลยเหมาะเจาะกันสู่อย่างสู่แนวสันเนี่ย
นานาคิดนาพิจารณาอยู่
น่าพิจารณา
ค่ะ วันนี้ส่วนตัวเลขที่ปูเพิ่นให้เพิ่นก็ให้ไปแล้วล่ะ
คิดไว้
อันนี้เฮาเอามาเว้าสู่กันฟัง
เพิ่นให้ไปแล้ว แมน อันนี้เฮาเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังห้าเทียแบบว่า
ค่ะ
อยากจับใจความคือจังอัน
อืม
เกตู่กับเกพรกับหมู่แม่ครู่จับใจความอันนี้คือผู้นั่งอยู่ในเหตุการณ์
จ้า
คือว่าจับใจความคำเว้าของเพิ่นเพิ่นมาที่แรก
ค่ะ
เพราะว่าตอนที่เพิ่นมานี่เฮาบ่ได้ทายถ้ำเนาะ
ค่ะ
เฮาบ่ได้ทายถ้ำให้หมู่เบิ่งก็คือว่าเพิ่นเพิ่นมาแบบนี้ล่ะเพิ่นมาเว้าจังซี่ล่ะ
ค่ะ
ว่ายาสูบยาสามกอกบ่อิ่มสูบยาสามกอกนี่บ่อิ่มไปจุดให้พ่ออีกจักสองกอกได้ลูกพรพารวยได้ลูกไปจุด
ปูเราก็บ่รู้ตัวว่าเราสูบยา
บ่เราก็บ่รู้
สูบบ่ได้
เพราะว่าเราบ่ได้สูบเราบ่สูบยาจักเทื่อปูน่ะ
บ่ได้สูบอยู่ในนั้น ไปจุดข้างนอก จุดข้างนอก
อ๋อ
จุดทั้งนอกอ่ะ
ของพระ บอกให้ไปจุดให้แน่หลานั่ง
โอ
ไปจุด
นั่งเออเพิ่นว่านั่งไปจุดให้
้
อืม
อีกแน่นั่ง
ค่ะ
ปูนาคเราบ่สูบยาจักเทื่อจ้ะบัดนั้น
แต่ว่าปูมาเทียมว่าอยากอยากสูบยา
จ้ะปูเรามาเทียม
ก็เลยไปจุดให้อยู่ทางนอก
แมน แมนเราดีใจเราบ่อยากไปเราดีใจเราบ่เทิงเว้าเทิงหัวแล้วเราหันมาบอกว่าสุอย่าบอกไปเด้อมันสิดัง
อืม
ว่า
เอ้า
เออคำเว้าของปู่บ่
แม่นปู่เราเราหันมาบอกลูกศิษย์จะปากจะปากมันสิดัง
อืม มันสิดังที่
จะบอกจะบอกมันสิดังว่าจันหาเก้าเด้อลูกหาเก้าว่าจันวะ
ช่วง ช่วงไปจุดยาอยู่อยู่อยู่หน้าบ้านเห็นบ่หอมเขามาหอนในหิ้งพระไปดิ
เออ
โอ
ค่ะ
นั่นล่ะ
้
อืมเป็นเรื่องที่
อืมมหัศจรรย์อยู่
เป็นเรื่องที่เหนือเสือเหลือเสือ
จ้าค่ะค่ะ
อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
คนชิงลูกเบาเราก็
ค่ะ
ค่ะ
คนชิงลูกแล้วบอกมาอ่อนอยากหัวมองเพิ่นว่าอั่นสุอย่าบอกไผเด้อมันสิดังหั่นนะสุอย่าบอกเด้อมันสิดังหาเก้าเด้อหาเก้าสุอย่าเว้ามันสิดังว่าซั่น แต่เพิ่นว่าเพิ่นบ่อยากไปเพิ่นว่า
เจ้ตู่บ่มีฝันตืมบ่
บ่มีฝันท่านได้ฝัน
อืมได้เลขน้ำปูห้าเก้าห้าแล้ว
ได้เอาแต่เลขน้ำปูจ้ะแต่เลขน้ำปู
จักแล้วหามาฝันตืมอีกก็สิได้มั่นใจขึ้นมาอีกตืมหนึ่งนะ
บ่ บ่ตันอันฝันนี่คือจังฝันเกี่ยวนี่มือมือนั่นเนาะ
ฝันดีว่า
อืม
ฝันละมือเลขออกเนาะฝันว่าล้านถ้ำมีแต่ช่อง
อืม
YouTube มานะ
อืม
ที่ว่าฝันว่าหมู่เจ้ามาหมดทุกคนนะที่เว้าสู่อั่นแม่รัดเราฟังแม่
อืม
โอ
นั่น้ล่ะ แต่ว่ามือบ่ทันได้ฝัน ถ้าเกิดนั่นกับฝันต่อเดี๋ยวสิบอกดอกฝันตืม
อืม
ค่ะ
แต่ว่าอันมื้อคืนนี่มักหลายมักปูแล้วเว้า อันที่แล้วว่าอันอันสุยาเว้าไปหลายเด้อมันสิดังนะแต่เราเว้าค่อยๆนะเรา
เพิ่นดีใจดีใจเด้
อันสองสามก็สิแม่นเลขปูคือเก่าล่ะเนาะอืม
ดีใจ กับของปูเพราะว่าเพิ่นบอกเฮาเพิ่นส่วนมากเพิ่นบอก
เฮ็ดท่าให้เบิ่งใหม่ก็นะปู่วางใดก็อยากเห็นใหม่นะปู่อยู่นำว่าปู่ไปจุดยาบ่เห็นเด้
เว้าง่ายๆคือเพิ่นบอกเพิ่น เพิ่นหันหน้ามาทางแม่ครู่
อืม
เพิ่นหันหน้ามาทางแม่ครู่แล้วเพิ่นเลยบอกว่า สูบดีใจหลายดีใจหลาย ดีใจหลายว่าได้มาแต่ว่าอันสูบยาสามกอกกับบ่อิ่มไปจุดให้พ่ออีกจักสองกอกแน่ลูก
อืม <coughs> อืม
นะ นั่นละบัดที่นี่ไอ้อันพ่อนี่ก็เลยไปจุด ไปจุดแล้วบัดนี้เราก็เลยเว้ามานะเราก็ว่าหลายอย่างยุ่นละเว้าหลายอย่างหลายแนวอยู่แต่อันเฮาก็จับเอาตั้งแต่หม่องสำคัญเพิ่นนะ
ครับ
คือว่ายาสามกอกบ่อิ่มแล้วก็แล้วก็อันไปจุดให้อีกจักสองกอกแน่จังสี่ก็เลยคิดว่าสิสามสองสองสามนี่ก็บ่น่าทิมจังสี่นะ
อืม อันนี้คือเพิ่มเติมจากปูคำแม่นเลขคันพี่น้องหยิบได้เนาะสองสามห้าเก้าเก้าห้าหยิบได้กันห้าออกมาสองสามก็เป็นเลขของปูนาคคือเก่าแม่นบ่ครับอืม
คือเพิ่มเติมแมน แมนจ้ะ แมนจ้ะแมนเพราะว่าอั่นเพราะว่าเฮาเฮาจับใจความเพิ่นเว้าเพิ่นเว้ามาจั่งซี้เนาะ
ครับ
เพราะว่าเพิ่นก็เว้าง่ายๆก็คือ ผู้นางเบิ่งนั่นนะคันบ่บอกที่แรกเว้ากันอยู่
อืม
เฮาก็หยิบไว้ตัวแม่ท่านเว้ากับแม่ครู่
ครับ
ว่าเฮาก็หยิบไว้ตัวท่านว่าสิบ่อั่นเว้าดอกว่ามันพันหลงปาก
ครับอืม
มันก็หลงปากมันก็มามาถือมีแต่ช่องใหญ่ๆ
มันก็เลยอยากเว้าสู่ฟังเพื่อ
ก็เลยอยากเว้าสู่ เอฟ ซี ฟัง
เพื่อจะมีโชคเนาะ
อืม
เพื่อ
ค่ะ
อืม
มีโศกน้ำกันได้มาสร้างล้านถ้ำซอยกันวันที่เศร้าสามนี่ก็ฮาเทียนั่นก็สิถ้าถามมาเบิ่งแม่ครู่ฟ้อนอ้อมล้านถ้ำ
ครับ ครับ
แม่ครู่เพิ่นนั่นไปจุดธูปเว้าปูไว้ว่าคันเลขแตกสองหาหาสองหรือว่าเลขของปูนี่แตกเพิ่นสิฟ้อนอ้อนล้านถ้
ค่ะ
ครับ
ำเพิ่นก็ได้เฮ็ดสมใจเพิ่นอีหลีเจ็ดไลค่ะ
ครับ เอา เจ็ดไร่บ่ฟ้อนอ้อมล้านถ้
บอก เอฟซี ได้ผู้ใดสิมาฟ้อนนำ
แม่ครู่สิได้ล่ำ
แม่ครู่สิได้ฟ้อนล้านอ้อมล้านถ้ำเจ็ดไร่ก็
เจ็ดไร่ติค่ะ
อ้อมเจ็ดไร่เลยบ่ค่ะ
ก็คิดว่าสิเอาตั้งแต่หมองล้านถ้ำนี่ล้านบ่ไหวดอกเจ็ดไร่นะ <laughs> นั่นล่ะก็จังคอยมาเบิ่งกันอีกวันที่เศร้าสาม
ปูขั้นแตกงวดนี้เนาะขั้นแตกงวดนี้บอกแม่
ำอืม
ปูสูบ
ครู่ ว่าสิขอกองเหย้าแตกงวดนี้เนาะค่อยจะได้
ไว้ขอกองเหย้าเพิ่นมาฟ้อน
ค่อยเอาเจ็ดไร่เลยเนาะ
อืม
ไว้ให้เราไปจุดธูปบอกไม่เอา
ปูปูวางไหนก็ค่ะเจตู่ปู
เอา
ปูว่าสูบยาสามกอกบ่อิ่มไป
ปู
สูบยา
จุด
บอก
สาม
สามกอกบ่อิ่ม
สูบ
แม่นไป
อืม
ยา
จุดให้พ่ออีกจักสองกอกในลูกเพิ่นว่า
อีกจักสองกอกแน่
สามกอก
โอ้ย เขียนหนังสือมือเดียว
เขียนตัวเลขนะครับสองสามสามสอง
บ่เอ็ม ไปให้ไปจุดอีกสอง
ให้ไปจุดอีก
สองกอก
กอก
สองกอก
อืม
จุดจุดสามกอกบ่อิ่ม แล้วไปจุดให้พ่ออีกสองเนี่ย
สองกอกแน่ลูก
ค่ะ
อืม
จุดอีก
เพิ่นวางเซ่
สองกอก
จ้ะ
โอ้วานเลี่ยงคณิตศาสตร์ปะนี่ค่ะ
อืม
จุดอีก
เนี่ย เออ
เขียนละเอียด
เป็น
อืมเอา
ปานนี้ละ
วันนี้ทะเบียนรถปู
ร่วมร่วม
ทะเบียนรถปูนั่นนั่น
สองกอก
สองสามโอ้ยสาม
สองสามศูนย์หนึ่ง
สามสองศูนย์หนึ่งคือสองสามศูนย์
สองสามศูนย์หนึ่ง
เออสองสามศูนย์
เออ
สอง
หนึ่ง
บัดนี้
สาม
สาม
หมากับมาขวดหนารถแล้วอีกดีแล้วว่าคือฉี่ใส่ใจกูคักเดียว
ศูนย์หนึ่ง
ทะเบียนรถปู รถปู
อืม
ขวดทั้งหนากับว่าแน่ดิสามสองนี่เพราะว่ามันขวด
นาค ตัวใดก็ค่ะ
สองสามศูนย์หนึ่ง
สองสาม
รถ
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ
โอ้ย
่
น่ะ
เขียนหนังสือ
งอืม
นั่นล่ะ
มือเดียว
ทำไม
สำหรับเลข
อันนี้อันเราบันนี้เสาเอก
เสาเอกยก
ตั้งเสาเอก
วันที่เศร้าสาม
ยกเสาเอก
อืม
อืม
ปูนาค
ยกเสาเอก
สองสามศูนย์หนึ่งบ่
อืม
ทะเบียนรถปูนาค
เออสองสามศูนย์หนึ่ง
แม่น
วันที่มันก็ตรงกันค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ยังว่ามา
จ้าแม่นแม่น
สองสาม
นั่งเว้ากันนี่ล่ะกับแม่ครู่เอิ้น
อืม
ศูนย์
กันเขาไปคุยเว้ากันนี่ล่ะว่า
หนึ่ง
มันบ่เป็นตาปาดิ
มือยกเสาเอกเสาโท
เขียนหาเก้าหาน้ำแน่
ยก
อืม
อันอันนั้นมันอยู่ในคลิปอันของ
เสา
คลิปของปูแล้วอัน
ปูนาคแล้วไหมค่ะ
บ่
อันนี้คือเฮา
เอก
อันนี้
เว้าสู่ เอฟซีฟังอัน
อันนี้เป็นของ
อันนี้มันมันทอน
แบบว่ามันไก่
คนสนิทปู
ของเจ
มันไก่เคียง
นาค
บ่
นะ
โท
อ๋อ
อันนี้ปูนาคครับ
โซ่นะ โซ่นะเจ๊
วันที่
อ่ะ
ยี่สิบสามเนาะ
อ่ะเจ๊ตู่จับให้หน่อย
เกตูถือกัน
อ๋อจับ
ค่ะ
วันที่ยี่สิบสาม
โชว์นิ่ง
โอ้ถ่ายเลย
อืม
ๆอ่านะครับ
เดี๋ยวค่อยเอาบัตรอวยมาทางพี่ก็ได้ไปเอาทางนั้นก่อน
จับโชว์นิ่ง
ค่ะ
นี่ล่ะรายละเอียดเนาะ ตามที่อยู่น้ำเพิ่นเฝ้าน้ำเพิ่น แต่ว่าพ่อนั่นเพิ่นเที่ยวออกไปจุดยาสูบให้ปู่
มันเลยบ่ได้ยิน
ๆครับ
เพิ่นก็เลยบ่ได้เห็นหลายช็อตหลายช็อตแต่ว่า
ได้ยินเป็นบางเทื่อ
ได้ยินเป็นบางเทียแต่ว่าเจตูนี่อะ
ค่ะ
จับเอาทุกทุกระเบียบทุกคำเว้าของปู่
อืม
ทุกช็อต
ทุกช็อตอยู่กับแม่ครู่จับเอาสู่ช็อตเลย
จับเอาไปเป็นแนวทางเนาะแม่ตูเนาะ
ไปเป็นแนวทางให้พี่ให้น้องห้าเทีย เพิ่นบอกเป็นในในเฮา
ครับ
ค่ะ
หาเทียเพิ่นเว้าเป็นในในเฮา
ค่ะ
นี่เฮาก็จับใจความเอา
เพราะว่าหยิบจับลอตเตอรี่นี่ลอตเตอรี่มีรางวัลที่หนึ่งถึงที่ห้าด้วยค่ะ
แมนมีถูกรางวัลถ้าเกิดเพิ่นให้เฮาถูกรางวัลเฮ็ดจังใดเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เพิ่นกำลังสร้างลานถ้ำแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าลานถ้ำนี่เพิ่นก็ลูกหลานทุกคน
เห็นสู่ช่องไปครับ
อวย อวยถ้าทางนี้น้ำแน่เจตูช่องเจตูกับพ่อนท่านได้เห็น
อ๋อ ครับไว้ให้เจ้าของน้ำเด้อครับเด้อเอา
เออ
นี่เด้อเบิ่งเอา แนวแหม่เพิ่นว่า
ครับ
ครับ
ตื่นยามมื้อเช้ามะหมาก็ยังไปขวดหน้ารถเราอีกรถคันนี้ก็ทะเบียนก็ทะเบียนนี่นะ
ครับ ครับ
นี่
สองสามศูนย์หนึ่ง
เออ
ครับ
เบิ่งดูเขากันทุกอย่างทุกแนว
เอาขอบคุณเจ้ตู่หลายๆเด้อเจ้ตู่เด้
คร
จ้
อที่มา
ับ
า
เราเรียง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
เว้าเหตุการณ์สู่
เจ้ตู่ครับ
ะขอบคุณค่ะ
ฟังขอบคุณหลายๆครับเจ้ตู่ครับ
ค่ะ
จ้า
และกับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเพียหน้าเองนะครับ เด้อสวัสดีครับขอบคุณคร
ครับขอบคุณสุผู้สุคนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดี
ขอบคุณ
ับ
ครับ
ค่ะ